จะพามาดูอาณาจักรแพะนะครับ ของ เฮียปอนะครับบังปอรอเยะนะครับ <laughs> แล้วก็ มีลูกพี่ใหญ่นะครับนี่ ดูครับดูครับ วันนี้บังก็ เฮ้ยบัง เกือบสามสิบชีวิตนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ ตายแล้วนี่ เฮ้ยเนี่ย ซื้อป้ายทะเบียนรถทำไม <laughs> ป้าพ่อเปิดน้ำทิ้งไว้ แพ้มานี่เร็ว
ไอ้ยำมันนอนมันนอน
พูดแล้วในคอก
มันขึ้นไหลมันอยู่ จับเอา
เอา เอาไว้มือละมืออื่นน้ำจัน เห็นวะ ขยันแท้ <laughs> เตี้ยแพะเท่านั้น
เนี่ย ไปจับเอาไป
เอาตัวไหนเลือกเลย
เอาเลยจับเอาจับเอา
เดี๋ยวไปใส่ในของนั่นไปก่อน